Uss Harry S. Truman ซี วี เอ็น เจ็ดสิบห้า เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ แปด ของเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิต ขนาดระวางขับน้ำ หนึ่งแสนห้าพันหกร้อย ตัน ความยาวตัวเรือ สามร้อยสามสิบสองจุดแปด เมตร กว้าง เจ็ดสิบหกจุดแปด เมตร ความเร็ว ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบอาวุธ ขีปนาวุธพื้นสูงอากาศ เอ็ม เค ห้าสิบเจ็ด มอด สาม สอง ระบบ ขีปนาวุธพื้นสูงอากาศ อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหก สอง ระบบ และระบบป้องกันระยะประชิดแบบฟาลัง สาม ระบบ สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบได้ เก้าสิบ ลำ เรือลำนี้ออกเดินทางตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว เพื่อปฏิบัติภารกิจต่อต้านกลุ่มฮูตี บริเวณทะเลแดง หลังจากมาถึงทะเลแดงแล้ว Uss Harry S. Truman ก็พบเจอกับการโจมตีและอุบัติเหตุหลายครั้ง ครั้งแรก เสีย เอฟ เอ สิบแปด เอฟ Super Hornet จากฝูงบินขับไล่โจมตีที่ สิบเอ็ด เนื่องจากถูกเรือ Uss Gettysburg ซึ่งเป็นเรือลาดตระเวนติดขีปนาวุธ ยิงใส่เครื่องบินขณะทำการบิน นักบินดีดตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย เครื่องบิน เอฟ สิบแปด เสียหายตกทะเล หลังจากนั้นเรือ Uss Harry S. Truman ก็ประสบอุบัติเหตุชนเข้ากับเรือบรรทุกสินค้า Besiktas M ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ บริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ประเทศอียิปต์ เรือเสียหายต้องเข้าอู่ซ่อม และได้กลับลงน้ำเมื่อ สิบหก กุมภาพันธ์ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้บังคับการเรือถูกปลดออกจากตำแหน่ง และล่าสุดเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา เรือ Uss Harry S. Truman ก็ต้องสูญเสีย เอฟ เอ สิบแปด อี Super Hornet ไปอีกลำ จากการถูกกระหน่ำโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนจากกลุ่มฮูตี ทำให้ต้องหักเลี้ยวเรือกระทันหัน จน เอฟ เอ สิบแปด ลำดังกล่าวที่กำลังถูกลากเข้าสู่โรงเก็บเสียการควบคุมจนตกทะเล ในเหตุการณ์ครั้งนี้กองทัพเรือสหรัฐได้ออกประกาศชี้แจงเหตุการณ์ ซึ่งมีการระบุว่าเครื่องบิน เอฟ เอ สิบแปด อี กำลังถูกลากจูงเข้าสู่โรงเก็บเครื่องบิน เมื่อลูกเรือสูญเสียการควบคุมเครื่องบิน เครื่องบินและรถลากได้หลุดออกจากเรือ แต่ตอนนี้มีภาพดาวเทียมขณะเกิดเหตุเผยแพร่ออกมาแล้วนะครับ เป็นภาพจากดาวเทียม Sentinel สอง ของสำนักงานอากาศยุโรป ซึ่งเป็นภาพยืนยันการเลี้ยวกระทันหันของเรือ จนเป็นเหตุให้ เอฟ เอ สิบแปด กระเด็นตกทะเล ในส่วนของกลุ่มฮูตี ก็ออกมายอมรับว่าได้ทำการโจมตีเรือ Uss Harry S. Truman ในวันดังกล่าวจริง สำหรับการหักเลี้ยวหลบขีปนาวุธ ก็มีวิธีคือให้บังคับเรือเลี้ยวซิกแซก สลับ สามสิบถึงสี่สิบ องศา นานครั้งละ สามสิบ วินาที จะทำให้เรือเอียง สิบถึงสิบห้า องศาขณะเลี้ยวด้วยความเร็วสูงสุด ซึ่งจากภาพของดาวเทียมก็ไม่เห็นยุทธวิธีนี้นะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์จริงขณะนั้นเป็นอย่างไร ก็ขอวางประเด็นนี้เอาไว้ก่อน รอมีข่าวเพิ่มเติมค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรือ Uss Harry S. Truman เอาจริงก็ไม่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่านะครับ โดนหนักกว่าใครเพื่อน แต่ก็ขอชื่นชมนะครับว่าอึดมากจริงๆ ที่รับมือกับกลุ่มฮูตีที่มีทั้งขีปนาวุธและโดรนโจมตีได้ดีขนาดนี้ หวังว่าสถานการณ์ต่างๆ จะคลี่คลายสู่สันติภาพนะครับ ไว้มีข่าวเพิ่มเติมจะนำมาเสนอให้รับชมกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ